ประชาชนชาวไทยทั้งหลายบันนี้ถึงวาระจะขึ้นปีใหม่ข้าพเจ้าขอส่งความปรารถนาดีเพื่ออำนวยพรแก่ท่านทั้งหลายทั่วกันและขอขอบใจท่านเป็นอย่างมากที่มีไมตรีจิตสนับสนุนข้าพเจ้าในภารกิจทุกอย่างเสมอมาในปีที่แล้วบ้านเมืองของเรา มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นคือพระบาทสมเด็จพระประมินทร,รมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิธได้เสด็จสวรรคตเมื่อเดือนตุลาคมกล่าวได้ว่านำความโศกเศร้าอาดูลและนับเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของชาวไทยทั้งประเทศ พระพเจ้ารู้สึกตื่นตันและประทับใจที่ได้เห็นประชาชนทุกเพศทุกวัยท่่นหน้ามีจิตจงรับพักดีและทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณพร่งพร้อมกันมาถวายสักการะพระบรมศพอย่างต่อเนื่องขอขอบใจทุกท่านที่ร่วมมือร่วมใจ ช่วยงานพระบรมศพอย่างพร้อมเพรียงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้วยความเรียบร้อยข้อนี้น่าจะเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าคนไทยนั้นมีจิตใจดีมีความกตัญญูกตเวทีมีความเอื้ออารีต่อกันมีความรักชาติรักแผ่นดินเป็นคุณสมบัติ ประจำชาติและมีความรู้ความสามารถไม่แพ้ชนชาติอื่นใดดังนั้นไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาหรือเหตุไม่ปกติใดๆเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราก็เชื่อได้ว่าถ้าเราจะร่วมกันคิดอ่านและช่วยกันปฏิบัติแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่าง จะสามารถคลี่คลายรุกร่วงไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนในปีใหม่นี้ขอให้ชาวไทยทุกคนตั้งใจให้แน่วแน่ที่จะรักษาคุณสมบัตินี้ให้เหนียวแน่นและทำความคิดจิตใจให้แจ่มใส ด้วยปัญญาที่กระจ่างพิจารณาทุกสิ่งที่เกิดมีขึ้นตามความเป็นจริงโดยปราศจากอคติให้มีความมุ่งมั่นมีกำลังใจในอันที่จะร่วมกันปฏิบัติสัมกิจน้อยใหญ่ในภาระหน้าที่ ตามแนวพระบรมราโชบายที่พระบาทสมเด็จพระปร,ร,รมินทร,รมหาภูมิพลอดุญเดชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานไว้ให้งานทุกอย่างสำเร็จผลเป็นความดีความเจริญทั้งแก่ตนเองแก่ส่วนรวมและประเทศชาติเป็นการรํำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณในการนี้ข้าพเจ้าขอปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับประชาชนชาวไทยโดยเต็มกำลังความสามารถเพื่อสืบสารพระราชบัญิธานเช่นกันขออนุภาพแห่งกุณภาษีรัตนไตรยัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่เคารพเลื่อมใสของชาวไทย อีกทั้งพระบรมีแห่งสมเด็จพระมหากษัตริย์ไทยในอดีตมีพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุญเดชบรมนาถะพิตรเป็นอาทิจงคุ้มครองรักษาท่านทุกคนให้ปราศจากทุกข์ปราศจากภัยให้มีความสุขกายสุขใจและประสบแต่สิ่งที่พึงปรารถนา ตลอดศกหน้านี้โดยทั่วกัน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานบัตรอวยพรปีพุทธศักราช2560แก่ประชาชนชาวไทยและผู้ที่ปฏิบัติงานถวายในโครงการพระราชดำริต่างๆโดยด้านหน้าของบัตรอวยพรพระราชทานมีตราประจำพระราชวงศจกกรีอยู่ตรงกลางด้านล่างเป็นพระประมาพิไทยพอปอรอและพระนาม,มาพิไทยสกเมื่อเปิดบัตรอวยพรทางด้านซ้ายของบัตรอวยพรมีข้อความ BE 2560 วงเล็บ2017บรรทัดต่อมามีคำว่า Season's Greetings and Best Wishes for the New Year จากนั้นเป็นลายพระหัตพระประมาพิไทยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและที่ด้านล่างของบัตรอวยพรมีข้อความ Her Majesty Queen Sirikit and the Royal Family of Thailand ส่วนที่ด้านขวาของบัตรอวยพรมีพระประมาพิไทยพปรอยู่ด้านบนตรงกลางภาพขนาบด้วยพระนามาพิไทยสกและพระประมาพิไทยวปรส่วนด้านล่างเป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงฉายคู่กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอยู่ในกรอบวงกลม ด้านล่างพระบระมฉาย,ยาลักษณ์ของทั้งสองพระองค์เป็นพระบระมฉาย,ยาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระฉาย,ยาลักษณ์สมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรวลัยลักษ์อัคราชกุมารีและพระรูปทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดี